สวัสดีค่ะ อาอาย บัวชมพูภูหลักด่าน นางสาวไทยอำนาจเจริญปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ จะบอกว่าอายเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่เด็ก ไม่ว่าจะเรียน รำ เต้น อายทำทุกอย่างเลยค่ะ ปัจจุบันตอนมหาวิทยาลัย ชั้นปีที่หนึ่ง อายมีความรู้สึกว่าอายไม่อยากแค่เรียนอย่างเดียวค่ะ อยากที่จะทำกิจกรรมหลากหลายอย่างค่ะ เพราะอายไม่อยากที่จะปิดโอกาสของตัวเอง อายเลยจึงเลือกที่อยากจะทำในทุกๆอย่างที่เข้ามาในชีวิตของอายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสหรืออะไรก็ตามค่ะ ปัจจุบันนะคะ อายกำลังศึกษาอยู่ที่คณะรังสีเทคนิค มหาวิทยาลัยรังสิตชั้นปีที่สองค่ะ บุคลากรทางการแพทย์ขาดแคลนเป็นจำนวนมากเลยค่ะ โดยเฉพาะวิชาชีพนักรังสีเทคนิคค่ะ อายจึงอยากมีใจที่จะเรียนวิชาชีพนี้ค่ะ สิ่งที่อายเรียนมานะคะ ให้อะไรอายเยอะมากเลยค่ะ นั่นก็คือการที่อายได้เป็นผู้รับโอกาสหลายๆอย่าง ทั้งคณะอาจารย์ แล้วก็คนที่อายไม่รู้จัก และทำให้อายนะคะ อยากที่จะเป็นผู้ให้ค่ะ เพราะอายได้รับมาเยอะมากแล้ว แล้วอายก็เชื่อว่าการที่อายให้กับผู้อื่น มันยิ่งใหญ่เสมอค่ะ และคำว่าให้ไม่ใช่แค่เงินทองค่ะ คือการให้โอกาส ให้ความสุข แล้วก็ให้ด้วยจิตใจค่ะ สุดท้ายนะคะ อายอยากจะบอกกับทุกคนว่า อย่าลืมยินดีที่จะเป็นผู้ให้ และพอใจที่จะเป็นผู้รับค่ะ อายอยากจะขอกำลังใจจากทุกคนนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้อาย นางสาวไทยอำนาจเจริญ สู่เวทีนางสาวไทยปีนี้ด้วยค่ะ